เอาละเรามาถึงที่ DID Service Center กันแล้ว เดี๋ยวไปตามหาเจ้าที่ของที่นี่ดีกว่าเพราะว่าอยากรู้ว่า เขา มีอะไรบ้างนะ อ้าวเบล
อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับโอ้โหนะครับ มาที่นี่ก็เจอเจ้าถิ่นนะเจอเจ้าที่ของ
โอ้
DID
โห
เดี๋ยวพาดูหน่อยว่า DID Service Center มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ยินดีครับยินดีครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ
ไปเลยครับผม ไปดูผลิตภัณฑ์ก่อนเลย
ได้ครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ DID ครับก็จะเป็นในส่วนของ DID Product ทั้งหมดนะครับอย่างตัวที่พี่โยหยิบเนี่ยเป็นในส่วนของตัวขัดเคลือบตัวนี้เป็นตัวเคลือบนะครับตัวฝั่งสีดำเนี่ยเป็นตัวล้างเคลือบตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชุดโซ่สเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Big Bike ของ Sport Bike หรือโซ่ Family ทั่วไปนะครับนี่ก็เป็นโซ่ Big Bike เนาะ
ตัวนี้ผมใช้อยู่เจ๋งเนี่ยตัวนี้ก็เป็นโซ่ไปว่าตัวสีทองตัวท็อปไหมตัวท็อปไหม
ใช่ตัวนี้ตัวท็อปครับตัวนี้ตัวท็อปครับเป็นอันนี้ส่วนของรถ
ตัวท็อปเลยฮะ
ตระกูลที่เป็นรถ 1,200 ซีซีนะครับ
ก็ราคาเริ่มต้นที่ 2,000 กว่า
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซ่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโซ่รถแข่งจุดนี้ก็จะเป็นสเตอร์เดี่ยวแยกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นวงล้อเดอะสตาร์
โอ้โหนี่วงล้อนี่สุดหล่อเลยครับ <laughs> DID The Star ฮะแล้วจะมีแอบเห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของโรงงาน DID ที่ทำออกมารองรับ user ที่ใช้รถเล็กนะครับ 125 cc ด้วย TURANO นะเห็น
ใช่ครับ
ครบเลยมาที่นี่อยากได้ DID นี่คือว่าครบถ้วนทุก part เลยฮะแล้วก็ซื้อแล้วก็เปลี่ยนให้ด้วย
ใช่ครับ
ที่นี่ service ตั้งแต่รถเล็กจนถึงบิ๊กไบค์
ใช่ครับ
โอ้โหฟังนะฮะอันนี้จำไว้เลยนะพี่ๆขี่บิ๊กไบค์มาเที่ยวบางแสนเที่ยวชลบุรีพัทยาแวะมาที่นี่นะจบเลย
ใช่ครับที่ DID Service Center ครับ
จบ ครบทุกเรื่อง แจ๋วจริงครับไปดูไปเที่ยวกันหน่อยเมื่อกี้แอบเห็นเสื้อสวยๆของ
ครับ
VR46 นะฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Apparel นะครับก็จะมีในส่วนที่เรา collab กับทาง VR46 นะครับแล้วก็ Apparel ของ DID ดูฝั่งนี้ก่อนตัวนี้ก็จะเป็น
โอ้
คอลเลกชันใหม่ของปี
โอ้สวยครับ
2024นะครับมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับตอนนี้เรามีหมวกด้วยนะครับราคาเป็นยังไงนะก็ราคาไม่แพงนะครับประมาณพันนิดๆนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็เข้ามาสอบถามเข้ามาดูได้นะครับมีตั้งแต่ไซส์
ครับ
M L XL
อันนี้เรา ขายออนไลน์ให้ลูกค้าไหม
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังแต่ว่าเร็วๆนี้กำลังพัฒนาในส่วนของระบบอีคอมเมิร์ซอยู่นะครับก็น่าจะเร็วๆนี้สามารถติดตามได้
โอเค ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่มา service แล้วก็มาเดินช็อป
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมตอนนี้ สวยทั้งสองรุ่นเลยทั้งสีขาวสีดำนะครับหมวกก็สวยด้วย
ถ้าสนใจในส่วนของคอลเลกชันเก่าก็มีอยู่ด้านหลังนะครับก็สามารถเลือกดูด้านหลังได้
สวยครับครับตรงนี้เป็น
มีคอลเลกชันเก่า ครับตรงนี้เป็นในส่วนของคอลเลกชันของ
อ๋อ
DID นะครับซึ่งปัจจุบันเราไม่ได้มีจำหน่ายนะครับเรามีนำไปส่งเสริมการขายตอนเวลาไปทำกิจกรรมหน้าร้านลูกค้าหรือกิจกรรมด้านนอกนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามที่ตามร้านลูกค้าที่เราไปนะครับหรือติดตามทางออนไลน์ของเราได้ก็จะมีของพวกนี้แจกอยู่
ครับ เรื่องนี้นะบอกเลยว่า
ครับ
DID เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ขยันมากในการทำกิจกรรมส่งเสริมการตลาด เราเห็นบ่อยมากเลย
ใช่ครับ
DID จะอยู่ จัด service ให้กับประชาชนทั่วไป หรือว่าไปร่วมงานแข่งขันระดับประเทศหลายๆงานด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หลายคนนะรู้จักพี่เบลเห็นหน้าแล้วจำได้นะตามงานนะครับ
ครับ
DID Service Center เนี่ยมีเฉพาะที่บางแสนหรือมีที่ไหนอีกบ้าง
ณปัจจุบันตอนนี้เรามีที่บางแสนที่เดียวแต่ว่าเรามีการวางเป้าหมายให้ครบ5ภูมิภาคตอนนี้เรามีภาคตะวันออกแล้วเนาะก็จะมีในส่วนของภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ครับครบ5ภูมิภาคพอดี
ครับแสดงว่าลูกค้าเข้ามาที่นี่ก็จะได้รับการบริการจาก DID ตามมาตรฐานระดับโลกของ DID เลยแบบนั้นเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
พี่เบลเล่าให้ฟังหน่อยว่าถ้าลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ DID Service Center เนี่ยที่นี่มีบริการอะไรบ้าง
ที่นี่มีบริการหลายส่วนนะครับในส่วนของ DID Service Center มีในส่วนของ DID Product มีในส่วนของ DID Lounge มีในส่วนของ DID Apparel ลูกค้าเริ่มต้นเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกไปรับแล้วก็เพื่อจะตรวจสอบในส่วนของรถยี่ห้ออะไรใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอยู่แล้วก็นำขึ้นมาตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นทั้งล้างขัดเคลือบตอนนี้ก็ฟรีอยู่นะครับแล้วก็มีในส่วนของตรวจสอบเรื่อง Product ให้ด้วยว่าสินค้าใช้งานถึงจุดไหนแล้วแล้วก็เหมาะสมที่จะเปลี่ยนได้หรือยัง
อ่า อืม
นะครับเราก็จะมีดูแลตรงนี้ด้วยหลังจากที่ลูกค้าเข้ามาเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมีจุดนั่งพักจะเป็นในส่วนของ DID Lounge นะครับมีจุดบริการที่ดูแลนั่งปุ๊บสามารถดูรถในจุดบริการได้หรืออยากจะนั่งสบายๆนั่งเล่น Wi-Fi ก็มานั่งที่โซฟาก็มีน้ำดื่มมีกาแฟถ้าผลิตภัณฑ์มีการใช้งานแล้วเกิดความเสียหายแล้วอายุการใช้งานลดลงแล้วเนี่ยเราก็มีในส่วนของสินค้าในด้านของ DID Product แนะนำอีกหลังจากที่ลูกค้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากจะแบบถืออะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับก็มาแวะที่ DID Apparel ได้อย่างในส่วนของจุดตัว DID Service นะครับตรงนั้นเรามีในส่วนของในการล้างทำความสะอาดดูแลนะครับแล้วก็เปลี่ยนโซ่สเตอร์ให้ลูกค้านะครับตอนนี้เราทำได้ตั้งแต่รถเล็กแล้วก็จนถึงบิ๊กไบค์และมอเตอร์คอร์สด้วย
อ่า โอ้
นะครับ
ครบเครื่องเลยนะผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ DID ทำศูนย์แบบนี้ขึ้นมาเพราะลูกค้าจะได้มีแหล่งให้การบริการที่เป็นมาตรฐาน
ครับ
คุณภาพของสินค้าและบริการเนี่ยเชื่อถือได้ครับก็ไม่ต้องไปหาไกลก็ผ่านมาก็เข้ามาสวิตได้
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยนึง
ยินดีครับ
พอมีการเปิดระดับภูมิภาคผมว่าโอ้ยิ่งดีเลยครับ
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนครับ
อย่างไรก็ตามมาเพื่อนๆครับ
ขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ของ DID ไม่ว่าจะเป็นโซ่สเตอร์หรืออย่างอื่นเนี่ยก็สามารถซื้อหาได้ที่ร้านผู้จำหน่ายที่เป็น
ตัวชั้นนำใช่ครับเป็นพันธมิตรของเราด้วยครับใช่ครับ
พันธมิตรของเรา ใช่ไหมครับ ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
โอเคนะเอาละสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเรียกว่าได้ความรู้ได้ ประโยชน์ของการเข้ามาดูในรถครบถ้วนครับที่นี่นะเบลนะ
ครับ
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ